สาธิตการ หยอดกาวร้อนกับแปรงครับ การที่เรา เก่งหยุดทาแป๊บนึงเสียงมันดัง ก็คือเวลาเราจะใช้แปรงทาสีนะครับ แปรงเขาเรียกแปรงขนกระต่ายเรียกแปรงขนแกะนะครับขนสีขาวอย่างนี้ไว้ทาพวกชั้นแรกทาแลกเกอร์นะครับ ทาสีพ่นนะครับ ให้ไม่มีรอยแปรงนะครับ แล้วก็ เมื่อซื้อแปรงมาแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกคือเราต้องหยอดกาวก่อนนะครับ ซื้อมาปุ๊บขั้นตอนแรกก็ ดึงก่อนนะครับดึงขนออกให้หมดที่มันร่วง เพราะถ้าเราไม่ทำแบบนี้นะครับ ทาไปแล้วขนก็จะร่วงสุดท้ายก็ต้องมานั่งขัดเอาขนออกนะครับชิ้นงานจะไม่เรียบร้อยนะครับ เสียเวลาเตรียมแปรงนิดนึงนะครับสำหรับท่านที่ไม่มีกาวพ่นใช้แปรงก็ใช้ได้ครับ ใช้แปรงทาสีดึงขนให้หมดนะครับ ดึงอย่างเงี้ย มันจะหลุดช่างมันครับ ดึงก่อนยังไงมันก็ต้องหลุด ถ้าหลุดตอนเนี้ย ถ้ามันไม่หลุดเดี๋ยวทาไปแล้วมันจะหลุดนะครับ ดึงให้หมด พอดึงหมดละไม่หลุดละเสร็จแล้วก็ใช้กาวร้อนนะครับ กาวร้อนมานะครับ จับแปรงตั้งอย่างนี้นะครับ มาใกล้ๆนะครับ หยอดลงไปอย่างนี้ หยอดลงไปตรงโคนนะครับ จับแปรงตั้งไว้นะครับ หยอดลงไปตรงโคนให้รอบเลยนะครับ ป้องกันขนแปรงหลุดเวลาเราทาสีนะครับ ช่วยให้งานเรียบร้อยขึ้นนะครับ เพราะไม่งั้นทาไปแล้วเป็นรอยแปรงขึ้นมาแล้วต้องมานั่งเขี่ยออกหรือว่ามา ขัดทิ้งเสียเวลาทำสีหลายรอบนะครับ เสร็จแล้วก็รอแห้งนะครับผม แล้วก็ว่างๆก็ดึงไว้ ก็จะไม่หลุดแล้วครับ เห็นไหมครับ ครับ แล้วก็พู่กันก็เช่นกันนะครับ พู่กันเวลาซื้อมาแล้วก็ หยอดเหมือนกันนะครับ เมื่อซื้อมาพู่กันเวลาซื้อมาแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ บี้เลยครับ บี้หัวมันบานออกนิดหน่อยนึง ครับพู่กันเนี่ยหลุดบ่อย นะครับ หลุดทั้งแผ่นหลุดทั้งวงเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ จับหงายขึ้นนะครับ หยดกาวลงไปที่โคน ที่โคนอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องลามขึ้นมานะครับ หยดให้เปียกๆค่อยๆบีบกาวให้มันไหลมาลงจึ๊กจึ๊กจึ๊กนะครับ ไม่ต้องให้มันเยอะ เสร็จแล้วถือตั้งไว้ ครับ แล้วก็ลองดึงโคนดู นะครับ อันนี้อันหนึ่ง อันนี้แปรง อันนี้พู่กันใหญ่ บี้หัวหน่อย ให้มันอ้าว ถ้าเราไม่บี้มันออก เดี๋ยวเราหยอดกาวไปเดี๋ยวมันจะลามขึ้นไปเป็นแท่ง มันจะไม่บาน ให้มันบานนิดนึง ดึงขนดูครับ ทดสอบ เสร็จแล้วก็หยดกาว เป็นขั้นตอนพื้นฐานของการใช้แปรงนะครับผม สำหรับช่าง DIY หรือช่างที่มือใหม่สำหรับการทำสีนะครับ แล้วก็เราก็จะได้ แปรงที่ทาแล้วขนไม่หลุดนะครับ ก่อนใช้งานก็พยายามดึงดึงดึงดูนะครับ เพราะหลุดตอนนี้ดีกว่าไปหลุดตอนทาสีนะครับผม โอเคครับผม จบแล้วกับทิปเล็กๆน้อยๆวันนี้